บ้านคือสิ่งที่คุณควรเป็นผู้เลือกเอง ถึงเวลาแล้วหรือยังที่คุณจะหลีกหนีจากความวุ่นวายในตัวเมือง ออกมาใช้ชีวิตแบบชานเมืองใกล้ชิดกับธรรมชาติมากที่สุด กับโครงการใหม่บ้านสั่งสร้างบนพื้นที่ 100 ตารางวา ใกล้กับเขาฉลากอ่างเก็บน้ำบางพระศรีราชา ถึงแม้จะอยู่นอกเมือง แต่คุณสามารถเดินทางไปเซ็นทรัลศรีราชาเพียง 10 นาทีเท่านั้น หรือว่าถ้าหากอยากจะออกกำลังกายเดินบนเขาฉลากก็ใช้เวลาเพียง 5 นาทีก็ถึงแล้ว หรือถ้าหากคุณอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศปิกนิกริมอ่างเก็บน้ำแบบชิลๆที่ริมอ่างเก็บน้ำบางพระก็เดินทางเพียง 5 นาทีเท่านั้นเอง ครับที่อยู่ได้ คับใจอยู่ยาก ขอเชิญคุณเดินจากที่เดิมๆที่อึดอัดและคับแคบ มาใช้ชีวิตแบบกว้างขวาง โอ่อ่า ใกล้ชิดธรรมชาติเป็นส่วนตัวที่สุดกับเรา กับโครงการบ้านสั่งสร้างพื้นที่ห้วยยายพรม ซอย SR 1/2 ศรีราชา บนพื้นที่เริ่มต้นที่ 100 ตารางวา หากคุณสนใจเข้าเยี่ยมชมพื้นที่โครงการติดต่อผู้ที่แชร์คลิปวิดีโอนี้ให้คุณ แล้วคุณจะพบกับความสุขที่ขาดหายไปที่คุณตามหากับเราโครงการบ้านสั่งสร้างศรีราชาใกล้เขาฉลาก ด่วนมีจำนวนจำกัดเหลือเพียง 7 แปลงสุดท้ายเท่านั้น ติดต่อผู้ที่แนะนำคลิปวิดีโอนี้ให้คุณทันทีเพื่อรับโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษในวันนี้ แล้วความสุขจะเป็นของคุณ